สวัสดีครับ SCV ครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มตัวเลขกัน 3 หลัก 000 ถึง 999 นะครับ ก็ตามกติกา คนที่ โพสต์ได้ตรงเป๊ะก็จะได้ไป ถ้าไม่ตรงก็เอาคนที่ใกล้เคียง ถ้าใกล้เคียงกันเท่ากันก็คือให้คนที่ได้น้อยกว่าได้ไป แต่ต้องไม่มี edit ไม่มีอะไรนะครับผม ก็กดตรงนี้จะได้มาเลขเดียว เอาเลยไหม กดเลยแล้วกัน ก็จริงๆแล้วผมมีแจกอีกใบหนึ่งนะครับผม อยู่ในเพจของผมเอง แต่ว่า คน รู้สึกจะน้อยกว่านี้เนาะ ก็อาจจะหาได้ง่ายกว่ากัน อ่ะ 269 เลขที่ออก 269 เดี๋ยวไปดูกันว่าใครได้เนาะ ส่วนเพจที่แจกอีกใบหนึ่งนั่น ดูใน URL บน YouTube เลยแล้วกันนะครับผม